อย่าง มาเลเมล มาเลก็คือ MALAY นี่แหละมาเลเมล เขาออกมาเตือนอย่างนี้ครับ หากผู้นำมาเลเซียถูกตีตราว่าเอ็นเอียงเข้าข้างกัมพูชาแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ ระหว่างมาเลเซียกับไทยซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับต้นของมาเลเซียโดยมีมูลค่าของการค้าประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อาจจะถูกกระทบโดยตรงซึ่งแตกต่างจากการที่กัมพูชา มีมูลค่าทางการค้ากับมาเลเซียมีเพียงแค่ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ท่านผู้ชมฟังช้าๆนะครับเขากำลังจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดผู้นำมาเลเซียไปเข้าข้าง ประเทศกัมพูชาเนี่ย การเข้าข้างที่ว่าเนี่ยมันจะมีมูลค่าเพียงแค่ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าเกิดคุณไปทำให้ไทยเขาโกรธเนี่ยคุณจะต้องสูญเสียมูลค่าการค้าไปประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เป็นการวิเคราะห์จากมาเลเมลนะครับ ส่วน Channel News Asia ซึ่งอันนี้เป็นสื่อทีวีเขาบอกว่าอย่างนี้ Channel News Asia ตั้งข้อสังเกต ว่าความพยายามของอันวาร์ อิบราฮิม ที่ต้องการจะยืนบทบาทในความเป็นคนกลางของอาเซียนเนี่ย มันอาจจะย้อนเข้ามาทำร้ายเสถียรภาพทางการเมืองภายในประเทศมาเลเซียเองก็ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ฝ่ายค้านของมาเลเซียเริ่มออกมาโจมตีอันวาร์ อิบราฮิมว่ากำลังเสี่ยงโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกัวลาลัมเปอร์ Peace Accord ที่ สนธิสัญญาสันติภาพเอาง่ายๆนะครับที่อันวากับผู้นำสหรัฐเป็นพยานเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2025 กลับพังลงแบบไม่เป็นท่าเพียงช่วงเวลาไม่ถึง 2 สัปดาห์เท่านั้น ส่วน The Star ครับบอกว่าอย่างนี้ครับพาดหัวข่าวบอกอย่าเดินเข้ากองไฟ แล้วก็อธิบายความบอกว่าเวทีการทูตในอาเซียนเนี่ย มันไม่ใช่พื้นที่ที่จะมาโชว์บทบาทของความเป็นผู้นำ แต่มันเป็นเกมที่ต้องอ่านอารมณ์คู่ขัดแย้งอย่างละเอียดโดยเฉพาะถ้าคู่ขัดแย้งนั้นเป็นประเทศไทย ซึ่งแม้ประเทศไทยจะไม่แสดงออกด้วยอารมณ์แต่ถ้าเกิดประเทศไทยเกิดผิดหวังขึ้นมา หรือเกิดไม่พอใจขึ้นมาเนี่ย มันจะสะท้อนผ่านการลงมือทำแบบเงียบๆซึ่งเป็นการเตือนที่น่ากลัวกว่าการปะทะด้วยคำพูดใดๆทั้งสิ้น อันนี้เป็นเดอะสตาร์นะครับขณะเดียวกันก็มีนักวิเคราะห์ของมาเลเซียเขามองตรงกันครับเขาบอกว่า มาเลเซียมีความเสี่ยงสูงในประเด็นด้านความมั่นคงถ้าหากว่าไทยเกิดไม่พอใจขึ้นมา และอาจจะส่งผลถึงความร่วมมือทางทหารการฝึกผสมและการให้ข่าวกรองและการข่าวกรองในภูมิภาครวมถึงการเปิดโอกาสให้ประเทศอื่นอย่างเช่นอินโดนีเซียเข้ามาแทนที่บทบาทของกัวลาลัมเปอร์ในอาเซียน เพราะฉะนั้น ไทยทริบูนบอกว่าสื่อมาเลเซียส่วนใหญ่ต้องการจะส่งข้อความนี้ ไปให้กับอันวาร์อิบราฮิมได้รู้ว่านี่ไม่ใช่สงครามของมาเลเซีย และการยืนผิดตำแหน่งจะทำให้มาเลเซียอาจจะกลายเป็นผู้ที่บาดเจ็บคนแรกก็ได้ ท่านผู้ชม